ใจผิดคิดว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็ ถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผมซึ่งเป็นผู้ที่ ได้ทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมาเวลาเป็นหลายเวลาหลายสิบปี จะไม่ต้องนำข้อมูลที่ได้จากการวิจัยเนี่ย นำมายืนยันว่าปรากฏการณ์ที่ท่านได้มีการแพร่กระจายข่าวเรื่องนี้ไปและสังคมเกิดความขัดแย้งนั้น ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งก็สามารถรับฟังได้แล้วก็สรุปได้เองว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไรนะฮะล่าสุดเราได้ส่งทีมงานไปทำ cross sectional analysis คือทำวิจัยเพิ่มอีกประมาณ สองสาม ทีมงานวิจัย ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา โดยใช้ทีมวิจัยทั้งหมด เจ็ด คนนะจากหนองคาย สาม บึงกาฬจากหนองคาย สาม อุบล สี่ นะฮะทำการสัมภาษณ์ประชาชนที่เห็นพบเห็นบั้งไฟพญานาคทั้งหมด ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนนะฮะในพื้นที่ทุกทุกตำแหน่งที่เกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคทั้งที่บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็น